ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Minerva Tarot ค่ะ คลิปแรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบ เขาเจ็บกับรักนี้ไหม แน่นอนว่านะคะ ตอนนี้เขาเองนะคะ เคยรู้สึกเจ็บปวดกับมัน แต่ว่าเขาอะทำใจได้แล้ว เขาเข้มแข็งมากขึ้น และเขาเลือกที่จะรักตัวเองนะคะ ตอนนี้เขากลับมาเยียวยารักษาหัวใจของตัวเอง ใช้เวลาอยู่กับคนที่เขามีความสุขกับเพื่อนกับคนรอบข้างรอบตัวนะคะ เพื่อเปลี่ยนทัศนคติมุมมองของตัวเองไม่ให้อมทุกข์ เขาเริ่มโฟกัสกับสิ่งที่เป็นความสุขภายในใจของเขาเอง เริ่มเรียนรู้ที่จะสื่อสารกับตัวของเขาเองมากขึ้น เรียนรู้ที่จะออกไปหาอะไรใหม่ๆนะคะ ทำให้ตัวเองมีความสุขตัวเองนั้นมีสีสันในชีวิต แล้วก็ก้าวข้ามในเรื่องของความเจ็บปวดนี้ไปให้ได้นะคะ เพราะงั้นตอนนี้นะคะ เขาอาจจะไม่ได้เจ็บเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็เริ่มเยียวยาตัวเองได้แล้วนะคะ เพราะงั้นคุณเองก็อย่าลืมกลับมารักตัวเองเช่นเดียวกัน หากชอบคลิปนี้อย่าลืม Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ